Beer Sujinan ที่ปรึกษาปัญหาผิวและธุรกิจ บริษัท ลาชูเล่ คอสเมติค ประเทศไทย จำกัด
วันนี้ชมจะมาแนะนำว่าแป้งลาชูเล่4เบอร์เหมาะกับผิวแบบไหน และคุณสามารถจะใช้และแนะนำให้กับเพื่อนหรือลูกค้าของเราได้ยังไงนะคะ อันนี้คือแป้งเบอร์1ค่ะ แป้งลาชูเล่ผิวสวยนะคะ เปล่งรัศมีออร่าทุกสีผิวไม่ว่าคุณจะมีผิวแบบไหนนะคะ วันนี้ผิวสี ขาวเหลืองค่ะ คือใช้เบอร์1แต่ว่าสีขาวเหลืองเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเวลาที่เราได้ใช้ เปรียบเสมือนกับการที่เราได้เพิ่มไฮไลท์ให้กับผิวหน้ามาดูกันนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคนที่มีผิวขาวเหลืองและใช้แป้งคือเขาก็เกรงว่าหน้าเขาจะดูขาวดูเหลืองดูซีดจนเกินไป แต่แป้งเบอร์1ของลาชูเล่ที่เป็นสีขาวเหลืองค่ะ เวลาใช้แล้วมันปรับนะคะคำว่าเหลืองมันไม่ซีด มันดูมีไฮไลท์เหมือนกับคุณมีไฮไลท์บนใบหน้า อันนี้สมมุติว่าเราใช้บริเวณที่เป็นไฮไลท์ให้กับผิวหน้า แต่ชมจะบอกว่าสำหรับสาวๆที่คนที่มีผิวขาวเหลืองมากเนี่ยคุณใช้เบอร์1เลยค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอาง่ายๆ ชมให้ดูว่าลักษณะของสีมันเป็นสีออกขาวเหลืองนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเวลาคนที่ใช้แล้วกลัวจะแบบเฮ้ยขาวไปไหมต้องบอกว่าจุดเด่นของแป้งลาชูเล่เขามีการปรับทำให้ผิวเราดูมีความออร่า ดังนั้นแปลว่าคนที่ใช้เบอร์1นะคะ คุณจะได้ feeling ของการที่เหมือนหน้าคุณมีไฮไลท์คือมีเหมือนแบบมีมิติดูมีไฮไลท์ แล้วก็คือว่าแบบสามารถที่จะแบบใช้แทนไฮไลท์ได้ เพราะไฮไลท์ที่มันเป็น pigment แบบที่มันเม็ดใหญ่ๆ บางทีทำให้เราอะค่ะดูหน้าเรามันจนเกินไป อย่างชมเนี่ยชมก็จะใช้ในบริเวณที่เป็น T-zone นะ เราก็จะได้เป็นอ้ำพัชราภา อันนี้คือเบอร์1ค่ะ อย่างที่บอกนะดูความละเอียดนะคะของเขานะ ดูพี่คนนี้นะคะ ละเอียดมากคุณเห็นไหม นี่คือผิวของเราจริงๆ แล้วก็เบอร์2นะคะ คือสีขาวชมพูค่ะ แป้งเบอร์2สีขาวชมพูเนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับผิวขาวแบบขาวคนขาวจีน ขาวเหนือต้องบอกแบบนี้เลย ถ้านึกภาพให้เห็นชัดง่ายๆ เบอร์1เมื่อสักครู่นี้สามารถใช้เป็นไฮไลท์พวกบริเวณใต้ตาได้อีกด้วยนะ สมมุติว่าอันนี้คือเบอร์1นะ ใต้ตาที่เราต้องการทำให้ตาเราดู เด็กเราดูลักษณะเหมือนแบบตาเราดูแบ๊วอะอย่าไปใช้พวกไฮไลท์ที่มันเป็นเหมือน pigment มัน glitter วาวๆ ถ้าคุณใช้พวกนั้นเนี่ยมันทำให้รูขุมขนยิ่งดูกว้างค่ะเวลาแต่งหน้า แต่ข้อดีเวลาใช้เบอร์1ในการทำไฮไลท์เพิ่มให้กับผิว หน้าคุณจะได้ดูไม่เหมือนกับรูขุมขนกว้าง เพราะมันเป็นการ touch up บวกกับปกปิดแล้วมันทำให้หน้าคุณดู glow ขึ้นค่ะถ้าคุณแบบรู้สึกว่าคุณเป็นคนขาวหมวยขาวชมพูคุณก็ต้องใช้แป้งให้มัน drop ลงมากับผิวของเราระดับหนึ่งนะคะแปลว่าหน้าเรามันไม่ได้ดูเป็นจูออนนะคะมันจึงทำให้สีผิวอะดูสว่างแบบ ดูออร่าแต่คือดูแบบว่าไม่ใช่จูออนจนดูแบบหน้าเฮ้ยขาวอย่างเดียวนะคะเบอร์ 3 มาถึงเบอร์ 3 ค่ะเบอร์ 3 เป็นเบอร์ที่แบบว่าเข้มสุดค่ะแป้งของลาชูเล่เนี่ยนะคะไม่เหมือนกับเบอร์ของตามท้องตลาดนะคะเบอร์ 3 เป็นเบอร์ที่เข้มสุดผู้ชายใช้เบอร์ 3 ได้แน่นอนทุกคนส่วนใหญ่เพราะผู้ชายไม่ชอบแบบว่าให้ทาแป้งหน้าขาวๆนะคะแต่ว่าเบอร์ 3 ชมแนะนำว่าผิวสีแบบคนผิวสีเข้มเลยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงผิวเข้มผิวแบบว่าน้ำผึ้งผิวแบบโอ้โหเข้มเลยอ่ะต้องบอกว่าคล้ำเลยเขาก็ต้องใช้เบอร์ 3 เพราะอะไรเพราะว่า สีผิวสำหรับคนผิวคล้ำหรือผิวสองสีถ้าพูดให้สุภาพนะคะเบอร์ 3 นี่คือเบอร์ 3 ถ้าสมมุติว่าชมใช้นะคะชมก็จะใช้เบอร์ 3 นะคะให้เบอร์ 3 เนี่ยบริเวณกรอบหน้านะคะบริเวณกรอบหน้าสร้างให้กรอบหน้าเราดูมีมิติสามารถใช้เบอร์ 3 นะคะทำเป็น contour หรือให้ใบหน้าดูเป็นธรรมชาติสร้างเงาบนใบหน้าได้นะคะโดยที่คนดูเราเนี่ยไม่รู้สึกว่าจับได้ว่าเราเนี่ยแต่งหน้ามาแล้วใช้ contouring หรือ shading มาเหมือนขวานฟ้าหน้าดำนะคะดังนั้นเนี่ยสีแป้งเบอร์นี้เหมาะกับการที่เราจะใช้บริเวณกรอบหน้าของเราได้เบอร์ 3 ชมจะใช้เบอร์ 3 สำหรับการทำกรอบหน้านะคะ สวยไหมคะวันนี้แต่งหน้าใช้เบอร์ 3 ใช้เบอร์ 1 ใช้เบอร์ 4 แต่เบอร์ 2 ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะชมจะใช้เบอร์ 3 บริเวณกรอบหน้าเบอร์ 3 เราก็คือสามารถทำเมื่อกี้นี้เวลาที่เรานะคะใช้ตรงนี้เป็นไฮไลท์แล้ว แป้งลาชูเล่เนี่ยพอความที่เขาเป็นนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีใช่ปะเขาละเอียดมากพี่คนนี้เขาละเอียดมากดังนั้นไม่ว่าเขาจะ blend ผสมกันอย่างไรก็ตามใส่สีนั้นเพิ่มสีนี้ยังไงหน้าคุณก็จะไม่ดูโป๊ะดูหนาจนเกินไปนะคะ วันนี้มาตอบคำถามกันไว้ที่หน้าเพจเลยทุกคนถามมานะคะว่า คนถามมาว่าหน้ามันรูขุมขนกว้างใช้แป้งลาชูเล่เบอร์อะไรใช้ได้ทุกเบอร์เพราะคุณสมบัติของแป้งเนี่ยคุมมันได้ดีเนื้อบางเบาปกปิดคุมมันได้ดีระดับแบบ18เลยต้องบอกว่า18ระดับเลยในการคุมมันดังนั้นนะคะผิวหน้ามันรูขุมขนกว้างใช้ได้ทุกเบอร์แต่ขึ้นอยู่กับสีผิวโอเคจบนะนี่คือแป้งเบอร์3นะสำหรับแบบใช้คนผิวสีนะคะผิวสีน้ำผึ้งผิวคล้ำผิวเข้มเลยต้องบอกแบบนี้แต่ถ้าคนผิวเข้มนะคะ ไม่ชอบทำให้แบบตัวเองดูคล้ำเขาก็จะใช้เบอร์ 4 ค่ะ มาถึงเบอร์ที่เป็น best seller เบอร์นี้เป็น best seller ของลาชูเล่นะคะ ซึ่ง best seller เพราะอะไร เพราะเบอร์ 4 เนี่ยสามารถที่จะปกปิดนะคะ เบอร์ 4 มันเป็นสีแบบว่า warm beige ที่ผสมแบบว่าชมพูนะคะ เม็ดสีเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองอมชมพู แล้วตัวแป้งเบอร์ 4 เนี่ยมันสามารถที่จะปรับอีกระดับหนึ่งในแง่ของสีผิวของคนไม่ว่าที่จะคล้ำหรือผิวของคนที่เป็นน้ำผึ้งหรือผิวของคนที่ขาวเหลืองแบบชมอย่างเงี้ยนะคะ มันสามารถที่จะปรับทำให้ undertone ผิวของเราเนี่ยมันอยู่ในผิวที่แบบเป็นค่ากลางที่ดูสีผิวแล้วสวยนะคะ ชมแนะนำให้ใช้เบอร์ 4 ค่ะ ยังไงก็คือไม่พลาดไม่พลาด เพราะว่าสีนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบมาว่าให้สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็น translucent aura translucent แล้วก็นวัตกรรมของเขาที่มันมี powder crystal เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของนะคะทำให้แบบเม็ดสีน้ำมันในผิวเวลาน้ำมันออกมาความออร่ามันดูเปล่งประกายดูงานผิวน้ำมันมันออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะดังนั้นคือจะบอกว่าวันนี้นะคะน่าจะเคลียร์เนาะเข้าใจแล้วเนาะว่าแป้งของเราเนี่ยทั้งหมด 4 เบอร์เนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดไม่ว่าคุณจะมีผิวมันรูขุมขนกว้างนะคะหน้าเป็นสิวอยู่หน้าเป็นฝ้าอยู่นะคะมีรอยต้องการที่จะ cover หรือปกปิดแล้วมันเอาอยู่ไหมต้องบอกว่าเนียนมากเห็นไหมคะ แค่เราคือเลือกใช้ให้มันแบบเหมาะกับผิวของเราเพียงแค่นั้นเองค่ะต้องบอกเลยว่าในฐานะที่เราเป็นเมคอัพเนอะที่แบบชอบแต่งหน้าแล้วชมก็เป็นคนที่ใช้เครื่องสำอางเมคอัพนี่เยอะมากชมเนี่ยรู้เลยว่าการที่ผู้หญิงเรามีแป้งดีๆติดตัวสักตลับหนึ่งมันช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเยอะค่ะ
ลาชูเล่มีใบการันตีรับรองความปลอดภัยและนวัตกรรม ทั้งในไทยและต่างประเทศ ลิขสิทธิ์นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส มีมานานมากกว่า 22 ปีแล้วค่ะ จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ สำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ ส่งฟรีทั่วประเทศ ของถึงภายใน 1-2 วันทำการ ยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น DHL ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ 1-3 วันทำการ แบบ EMS ประมาณ 5-7 วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ 7-30 วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ